สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการผสมเทียมสุนัขนะครับ จริงๆใช้กับได้ทุกสายพันธุ์เลย แต่ว่าวันนี้เรามีตัวอย่างชิวาวานะครับ เจ้าบ่าวเป็นชิวาวาสังกัดบ้านไดมอนด์กอรี่นะครับ ฟาร์มนี้หมาสวยเลิศหน้าเด้งนะครับ เห็นไหมสวยจริงนะครับ ชื่อน้องอะไรนะ
จังหวัดไกล
น้องกังวานไกล ชื่ออาจจะไม่กล้าเรียกสักนิดนึงนะครับ คนอื่นอาจจะไม่กล้าเรียกเจ้าของเรียกได้ อ่ะ อันนี้อยู่ในขั้นตอนของเราจะเก็บน้ำเชื้อนะครับ เก็บน้ำเชื้อ เจ้าของก็จะต้องพาน้องไปสนามหลวงเนาะ พาไปชักว่าวก่อนนะครับ จะได้ยินไหมพูดสักไกลเลย ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก ช่องฉันก็เป็นคนดูไม่เยอะ นี่ อ่า ที่เห็นนี้ต้องฝึกนะครับ ฝึกน้องโดยการพาน้องไปสนามหลวงนะครับ พาน้องไปเล่นว่าว พูดซะโบราณเลย <laughs> สนามหลวง <laughs> อ่า นะครับ นี่ก็เก็บน้ำเชื้อนะครับ สักพักหนึ่งน้องก็จะหลั่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อ่า เราจะใช้แก้วรองนะครับ ในการเก็บน้ำเชื้อใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ในการ ในการเก็บน้ำเชื้อ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปนะครับ เนาะ ให้ตัดขั้นตอนการเก็บน้ำเชื้อ เพื่อจะให้ดูอีกทีหนึ่งตอนผสมนะครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับ ได้น้ำเชื้อมาแล้วนะครับ ใช้เวลาเก็บน้ำเชื้อประมาณ สิบ นาทีเนาะ ได้น้ำเชื้อเยอะนะครับ ห้าซีซี ตัวผู้แข็งแรงนะครับ ก็จะให้น้ำเชื้อได้เยอะ เดี๋ยวเราจะผสมเทียมให้ดูนะครับ เจ้าสาวมารอแล้ว ตาตา
เออเนี่ยก็ได้
นี่เราก็จะเก็บน้ำเชื้อนะครับ
ดู
ใส่ ใส่ลิงก์ไว้เนาะ การผสมเทียมก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับ ป้องกันโรคติดต่อเนาะ จากตัวเมียสู่ตัวผู้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อ่า ตัวกรณีตัวผู้ขึ้นไม่เป็นนะครับ
แล้วจับหน้า
หรือว่าตัวผู้จุใหญ่เกินนะครับ
แล้วก็แบ่งนะ
ตัวผู้จุคดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถครั้งหนึ่งรีดน้ำเชื้อมาก็สามารถผสมตัวเมียได้ได้หลายตัวนะครับ หรือว่ากรณีตัวผู้ผสมไม่เป็นขึ้นไม่เก่งอย่างเงี้ยครับ เราก็ใช้วิธีการผสมเทียม อ่ะดูนะครับ ไซลิงนะครับ แทงเข้าไปเนาะ ในอวัยวะเพศตัวเมียนะครับ แล้วก็ใส่ ถ้าเข้าไปถูกนะครับ มันจะเข้าได้จนสุดไซลิงเลย ถ้าเข้าไม่ถูกเนี่ย มันก็จะไปลงกระเพาะปัสสาวะนะครับ จะเข้าไปได้นิดเดียว จะไม่เข้าได้ไม่สุดนะครับ จะผ่านไหมเนี่ย จะผ่านเซ็นเซอร์ YouTube ไหม
ไม่เห็นอวัยวะ
น่าจะผ่าน
<laughs> เห็นอวัยวะเพศ
<laughs> นะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ
แต่ต้องสะอาดนะ
อ่า แต่ทุกอย่างต้องสะอาดเนาะ ทุกอย่างต้องใหม่หมดนะครับ นี่ใหม่หมดทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกขาตัวเมียไว้นะครับ เพื่อให้น้ำอสุจิของตัวผู้เนี่ยไหลเข้าสู่ มดลูกของตัวเมียเนาะนะครับ จะยกค้างไว้ประมาณ สองนาทีนะครับ ไม่นานมากยกค้างไว้แบบนี้นะครับ
แล้วสะกิด
เรียบร้อยครับ ก็
สะกิดทำไม
สะกิดนิดนึงสะกิดเพราะว่าให้ตัวเมียขมิบให้เป็นการแบบให้ให้แบบตอดรับน้ำเชื้อไว้นะครับ อย่าทำให้ขำ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ ขอบคุณครับ